กับปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นเมื่อมีการตั้งครรภ์ไม่พร้อมมีความตั้งครรภ์ที่ไม่ต้องการเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ใน ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเขาก็ไม่มีทางเลือกค่ะมีช่องทางเดียวก็คือการทำแท้งเถื่อน นั้นปัญหาที่เราเจอเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก่อนก็คือว่า เวลาอยู่เวรห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดค่ะ ก็จะมี walk in เข้ามาด้วยด้วยเรื่องว่าเลือดออกด้วยเรื่องว่าติดเชื้อด้วยเรื่องว่ากำลังจะช็อกกำลังจะเสียชีวิตสารพัดนะคะที่เราต้องให้การช่วยเหลือให้การช่วยชีวิตเขาเราในฐานะบุคลากรสาธารณสุขมีอุปกรณ์มีวิธีการมีเครื่องมือทุกอย่างพร้อมแต่ เราก็ต้องบอกเขาว่า กระทรวงไม่มีนโยบายที่จะทำให้คุณ ถ้าเราทำนี้อาจจะผิดกฎหมายเราก็ต้อง ปล่อยเขาไปอย่าใช้คำว่าผลักนะก็ใช้ว่าปล่อยเขาไปด้วยความที่มันมีเอื้อในเรื่องกฎหมายด้วยนะคะอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นความเชื่อทางจิตวิญญาณว่าถ้าเราทำมันจะบาปเท่ากับการฆ่าเด็กคนหนึ่งก็ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำแต่โดยส่วนตัวของตัวเองนะคะนะ เป็นดำขาวดำขาวมาตลอดกับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะเราจะทำหรือไม่ทำทำหรือไม่ทำมันเป็นไดเลม่าที่ที่เป็นปัญหามาตลอด ทุกๆปัญหาถ้าเป็นปัญหาที่เป็นของคนอื่นเนี่ย เราก็อาจจะนิ่งเฉยวางเฉยแต่ถ้าเป็นญาติเรา ลูกหลานเราพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราที่ใกล้ชิดกันมาขอความช่วยเหลือแบบนี้ เรากลับมีวิธีการที่แตกต่างกันที่ช่วยเหลือเขาก็เลยคิดว่าเอาละถ้าเป็นอย่างนั้นงั้นเราขอทำในสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเป็นปัญหาตรงหน้าดีกว่า จุดเริ่มต้นที่หมอทำเรื่องนี้ก็อย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะว่า เรา อยากแก้ปัญหาอยากแก้ความจริงที่มันเจ็บปวดของแต่ละคนของแต่ละชีวิตที่มันมีอะ สิ่งที่เราเปลี่ยน mindset ไว้นะคะกับทีมที่เข้ามาเขาก็พร้อมมันก็เลยทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ก็ประกาศให้รู้ว่าที่นี่พร้อมให้บริการเราติดป้ายให้รู้ว่าเราพร้อมที่จะให้บริการมันเป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งแล้วล่ะในปัจจุบันนี้กฎหมายก็รองรับแล้วนะคะนะมันไม่จำเป็นต้องปกปิดอะไรกันแล้วแล้วทีมก็เต็มใจที่จะทำอย่างที่บอกว่าเราช่วยเหลือคุณตรงนี้ดีกว่ามาเจอกันที่ห้องฉุกเฉินหรือว่าดีกว่าที่จะมาเจอเด็กคนหนึ่งที่ถูกทิ้งที่มีปัญหานั้นหมออยากปิดแก็บตรงนั้นและไม่ใช่ทำป้ายอย่างเดียวนะคะยังประกาศว่าอำเภออื่นจังหวัดอื่น สามารถมารับบริการได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เราเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยให้คุณ ในในส่วนของการสื่อสารนะคะนะเดิมเนี่ยเขาจะใช้ช่องทางการทำแท้งเถื่อนทีนี้พอเราเปิดบริการนี้เราก็ต้องเหมือนกับแย่งลูกค้ามาว่าอยากไปตรงนั้นเลยมาทางนี้แล้วเราจะให้เขารู้ได้อย่างไรก็ช่องทางทุกช่องทางที่มีเราใช้หมดเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นการดิวตรงนะคะไปลงตามโรงเรียนนะคะอสมรพสตผู้นำชุมชนอ่าเรื่องขายยาแล้วก็ การสื่อสารทางสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งปัจจุบันได้ผลมากช่องทางนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพจโรงพยาบาลหรือเป็นเว็บไซต์นะคะแล้วก็เสียงประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในโรงพยาบาลนะคะอีกช่องทางหนึ่งเป็นเป็นการประกาศแล้วก็มีการใส่ คิว อาร์ code ลงไปแล้วเพื่อให้เขาสแกนเข้ามาเพื่อที่จะดีลกับเราในส่วนของโรงเรียนอันนั้นสำคัญมากๆแหละเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่นอกจากเป็นช่องทางที่เขาเข้ามาหาเราแล้วเรายังสามารถสอนไปเรื่องอย่างอื่นได้ด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยเป็นปลายเหตุเนาะแต่สิ่งที่ดีกว่านั้นคือการป้องกันไม่ให้เกิดอันนี้งั้นการที่เราลงพื้นที่ไปจะได้มากกว่าการที่เราประกาศเฉยๆค่ะ
ค่ะอย่างที่เรารู้นะคะเราเนี่ยเป็นนักเรียนใช่ไหมคะหน้าที่ของเราก็คือการเรียนหนังสือนะคะแต่เหมือนอยากมีแฟนในวัยเรียนแบบนี้มีได้ไหมคะ มีได้ค่ะแต่ว่าเราต้องรู้จักทักษะการต่อรองทักษะการปฏิเสธนี่ในเมื่อการปฏิเสธไม่ได้เราก็ต้องป้องกันการตั้งครรภ์เนี่ย
ในเรื่องของเพศวิถี ในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควรนะคะ โรงพยาบาลสถาบันสาธารณสุขเป็นปลายน้ำค่ะที่จะรับเด็กกลุ่มนี้ แต่ถ้าทัศนคติของคนทำงาน มุมมองที่ดี ก็สามารถที่จะมีพฤติกรรมบริการที่พร้อมให้บริการที่เป็นมิตร การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพวัยรุ่นอำเภอชะอวดนะคะ ขับเคลื่อนโดยพรบวัยรุ่นอำเภออนามัยการเจริญพันธุ์ คลินิก Youth Friendly Health Service สามารถทำให้เด็กมีทักษะชีวิต มีความรอบรู้ครบถ้วนรอบด้านในเรื่องของเพศวิถี แล้วก็ทำให้เราดำเนินงานไปต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ถ้าเกิดพลั้งเผลอแล้วเกิดพลาดขึ้นมา เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ อยากจะให้คนเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ที่ประสบเจอปัญหา ไม่อยากให้คิดว่าการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิตนะคะ เรายังมีทางออกนะคะ โดยที่ว่าสามารถเข้ามารับการปรึกษาในเรื่องของคลินิกยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย ช่องทางการเข้ารับบริการในคลินิกยุติการตั้งครรภ์มีหลายช่องทางเลยนะคะ หนึ่ง คนไข้อาจจะ walk in เข้ามา สอง คลินิกแพทย์ คลินิกพยาบาล ผู้นำชุมชน เครือข่ายอสมนะคะ หรือแอปพลิเคชันทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือจากส่งมาจากสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหกสาม นะคะ เมื่อผู้รับบริการเข้ามานะคะ เราก็จะมีการซักประวัติส่งพบคุณหมอ คุณหมอจะอัลตราซาวด์ค่ะ ดูอายุครรภ์ว่าเท่าไหร่ แล้วส่งมาที่งานยุติการตั้งครรภ์ซึ่งรับผิดชอบโดยงานจิตเวชและยาเสพติดนะคะ เราจะให้บริการที่เป็นมิตร แล้วก็ให้คำปรึกษาทางเลือก แล้วผู้ผู้รับบริการจะเป็นผู้เลือกเองค่ะ ว่าเขาจะยุติการตั้งครรภ์หรือเปล่า หากเขายุติการตั้งครรภ์เราจะส่งไปยุติการตั้งครรภ์ที่ห้องคลอด แล้วหลังจากยุติการตั้งครรภ์เสร็จจะมีการฝังยาคุมกำเนิด เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ซ้ำหลังจากคนไข้กลับบ้านนะคะ เราจะติดตามดูภาวะแทรกซ้อนว่ามีหรือเปล่า จนเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะคะ นี่คือเป็นขบวนการของโรงพยาบาลชะอวดค่ะ
ตอนนั้นที่รู้ว่าท้อง รู้สึกกังวลใจมาก แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง กลัวแม่ด้วย แล้วก็ search หาด้วยว่าจะทำยังไงดี แม่ของแฟนก็พามาที่โรงพยาบาล ตอนนั้นพี่พยาบาลก็แนะนำดีไม่ดุไม่ว่าเลย แล้วก็พี่ก็ชี้ช่องทางให้หนูเลือกเอง ตัดสินใจเองค่ะ หนูสบายใจนะคะที่ว่ามาที่โรงพยาบาลพี่เขาก็เก็บความลับที่ดี คนข้างบ้านก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ค่ะ นอกจากแม่กับพี่พยาบาลค่ะ
ก็ตอนนั้นที่หนูรู้วันนี้ท้องใช่ไหมหนูก็กังวลมาก หนูโชคดีว่าใครได้ได้คนที่โรงพยาบาลชะอวดเขามีคลินิกยุติการตั้งครรภ์หนูก็เลยมีทางเลือกที่จะไปต่อได้หนูก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือต่อก็อยากขอบคุณพี่ๆพยาบาลและก็โรงพยาบาลชะอวดค่ะที่มีคลินิกยุติการตั้งครรภ์และก็อยากขอบคุณแม่ด้วยที่เข้าใจและก็ให้โอกาสหนู
ค่ะคลินิกยุติการตั้งครรภ์นะคะก็ต้องบอกว่าของโรงพยาบาลชะอวดเริ่มเปิดตั้งแต่ปี หกสาม หลังจากเราเปิดมานะคะอัตราของผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมแล้วไปยุติการตั้งครรภ์เองเกิดภาวะแทรกซ้อนไม่มีอีกเลยค่ะ เหรียญนะคะก็มีสองด้านเหมือนชีวิตคนเราอะค่ะก็มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างอยากให้ทุกคนเข้าใจคนทำงานนะคะว่าคนทำงานที่เขาทำงานตรงนี้ค่ะเพราะเขามองเห็นว่าเคสที่ยืนอยู่ตรงหน้าว่าเขาต้องประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างบางคนเครียดกังวลแล้วเขาไปต่อไม่ได้วันนี้นะคะเราเป็นทีมบุคลากรที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเขาแค่เปิดช่องทางแล้วก็ให้เขาเห็นนะคะว่าปัญหาที่เขาประสบอยู่เราสามารถที่จะจับมือเดินกันไปด้วยกันและสามารถยุติปัญหานั้นได้นั่นก็คือเหมือนกับการต่อชีวิตให้กับเขาเหมือนกับเรากำลังทำบุญอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดนะคะแต่ทำบุญง่ายๆด้วยเราใช้ในเรื่องของทัศนคติมุมมองและให้โอกาสเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดิฉันก็ถือว่านี่ก็คือเป็นการทำบุญที่เราสามารถทำบุญได้ทุกๆวันค่ะ
ทำไมชะอวดถึงทำได้ ก็คือว่าอย่างแรกก็คือทีมมี mindset ของเขาที่ที่ไปด้วยกันได้ มันก็เลยมันก็เลยจับมือกันได้แล้วก็ตั้งหลักได้ แต่นี้ความสำเร็จมันจะต้องเป็นเครือข่ายด้วย มันจะต้องเป็นเครือข่ายที่ออกไปสู่ชุมชนด้วย อสมรพสต Key Success อย่างหนึ่งที่รู้สึกประทับใจในในการทำงานของทีมนะคะ ก็คือเขาไปดีลกับร้านขายยา ซึ่งเป็นจุดที่รู้สึกว้าวมากนะคะว่าเออจุดนี้เป็นจุดที่ประชาชนทั่วไปที่เจอปัญหานี้แล้วเขาเข้าถึง แล้วเราไปบล็อกตรงนั้นแล้วส่งมาที่โรงพยาบาลเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไปในทีเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงจุดไหนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเอาจุดนั้นเป็นจุดแข็งแล้วเรากระจาย เพราะแทนที่เขาจะตั้งรับรับเคส abort รับเคส abort เข้ามามาเจอแบบนี้เนี่ย น่าจะทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิม การยุติการตั้งครรภ์ในโรงพยาบาล มิติใหม่ของการบริการทางการแพทย์สำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมทุกวัยทุกปัญหา เป็นทางเลือกที่ปลอดภัย เพื่อให้ชีวิตไปต่อได้ค่ะ